ตำรวจสากลประสานตำรวจตรวจคนเข้าเมืองติดตามจับผู้ต้องหาชาวเกาหลีใต้นะคะที่หลบหนีหมายจับคดียาเสพติดจากเกาหลีใต้โดยเดินทางเข้ามาในไทยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะ ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองนำกำลังเข้าตรวจค้นบ้านพักหลังหนึ่งภายในซอยวิภาวดีรังสิต สามสิบสอง หลังจากสืบสวนพบเบาะแสผู้ต้องหาคดีค้ายาเสพติดชาวเกาหลีใต้หลบหนีหมายจับของศาลกวางจูเกาหลีใต้แล้วเข้ามาในไทยนับจากปีที่มีหมายจับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ตำรวจเปิดเผยว่าทางการไทยได้รับการประสานข้อมูลจากตำรวจสากลเกี่ยวกับข้อมูลของผู้ต้องหาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สืบสวนติดตามจนพบว่าผู้ต้องหาอาศัยอยู่กับภรรยาชาวไทยและทำกิจการค้าปลาสวยงามนะคะส่งออกไปยังเกาหลีใต้ ส่วนพฤติการตามหมายจับที่เคยกระทำความผิดในเกาหลีใต้ก็คือจำหน่ายยาเสพติดเป็นยาบ้ายากล่อมประสาทยานอนหลับซึ่งจำหน่ายผ่านทางเว็บไซต์ แต่ทางด้านผู้ต้องหาก็ยืนยันว่าไม่ได้กระทำผิดตามหมายจับที่ตำรวจนำเข้ามาแสดงต่อการจับกุมและเข้ามาอยู่ในประเทศไทยโดยไม่เคยกระทำผิดกฎหมาย ในเบื้องต้นค่ะตำรวจควบคุมตัวตามหมายจับและประสานกับทางการเกาหลีใต้นะคะเพื่อส่งตัวกลับประเทศตามขั้นตอนทางกฎหมายต่อไปค่ะ